สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ Championship League สองพันยี่สิบสี่ ณ Morningside Arena เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสาม จอห์น ฮิกกิน เอาชนะจัดทรัมป์ สามต่อหนึ่ง เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้ม จอห์น ฮิกกิน เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ ห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งพัน ปอนด์ รายการนี้เป็นรายการเชิญนักสนุกเกอร์ชั้นนำ ยี่สิบห้า คนมาแข่งขันแบบแบ่งกลุ่มพบกันหมด กลุ่ม สอง มาร์ค เซลบี้ อาลี คาร์เตอร์ แมทธิว เซล โดยมีไคเลวินสัน ไรอันเดย์ แกรี่วินสัน คริสเวกกิน เข้ามาสมทบจากกลุ่มหนึ่ง รอบแรกแบ่งกลุ่มพบกันหมดใช้ระบบ สามในห้า เฟรม จัดเรียงคะแนนที่ดีที่สุดตามลำดับ โดยแชมป์กลุ่มจะได้สิทธิ์เข้าไปรอเล่นรอบกลุ่มแชมป์ในฐานะแชมป์กลุ่ม ซึ่งจะแข่งวันที่ หนึ่งถึงสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนอันดับ หนึ่งถึงห้า ผ่านเข้ารอบ สี่ คน ไปแข่งร่วมกับกลุ่ม สาม โดยมี นิวโรเบสัน แบร์รี่ฮอว์กินส์ ทอมฟอร์ด ยืนรออยู่ โดยจะแข่งกันในวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนอันดับ หก และ เจ็ด ตกรอบ วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบแบ่งกลุ่มใช้ระบบ สามในห้า เฟรม โต๊ะหนึ่ง ไคเลวินสัน เอาชนะ มาร์ค เซลบี้ สามต่อหนึ่ง เฟรม มาร์ค เซลบี้ เอาชนะ ไรอันเดย์ สามต่อหนึ่ง เฟรม แกรี่วินสัน เอาชนะ ไรอันเดย์ สามต่อศูนย์ เฟรม แมทธิว เซล เอาชนะ มาร์ค เซลบี้ สามต่อหนึ่ง เฟรม แมทธิว เซล เอาชนะ ไรอันเดย์ สามต่อสอง เฟรม อาลี คาร์เตอร์ เอาชนะ ไรอันเดย์ สามต่อศูนย์ เฟรม โต๊ะสอง อาลี คาร์เตอร์ เอาชนะ แกรี่วินสัน สามต่อศูนย์ เฟรม คริสเวกกิน เอาชนะ แมทธิว เซล สามต่อศูนย์ เฟรม ไคเลวินสัน เอาชนะ แมทธิว เซล สามต่อหนึ่ง เฟรม คริสเวกกิน เอาชนะ อาลี คาร์เตอร์ สามต่อศูนย์ เฟรม ไคเลวินสัน เอาชนะ คริสเวกกิน สามต่อศูนย์ เฟรม มาร์ค เซลบี้ เอาชนะ แกรี่วินสัน สามต่อหนึ่ง เฟรม สรุปอันดับคะแนนหลังจากแข่งไปแล้วบางส่วน อันดับหนึ่ง ไคเลวินสัน สาม คะแนน คงเหลือ สาม นัด โดยจะพบกับ อาลี คาร์เตอร์ ไลอันเดย์ และปิดท้ายที่ แกรี่วินสัน ไคเลวินสัน ขอแค่ชนะอีกครั้งเดียว มีโอกาสเข้ารอบสูง อันดับสอง มาร์ค เซลบี้ สอง คะแนน คงเหลือ สอง นัด โดยจะพบกับ คริสเวกกิน และอาลี คาร์เตอร์ มาร์ค เซลบี้ ขอแค่ชนะอีกครั้งเดียว ยังมีโอกาสเข้ารอบ อันดับสาม แมทธิวเซล สองคะแนนคงเหลือสองนัด โดยจะพบกับแกรี่วินสันและอาลีคาร์เตอร์ แมทธิวเซลถ้าฮึดสู้ในสองนัดที่เหลือยังมีโอกาสรอด อันดับสี่ คริสเวกิน สองคะแนนคงเหลือสามนัด โดยจะพบกับไรอันเดย์ แกรี่วินสัน และมาร์คเซลบี้ คริสเวกินเจอของหนักในนัดที่เหลือ แต่ยังมีโอกาสเข้ารอบ อันดับห้า อาลีคาร์เตอร์ สองคะแนนคงเหลือสามนัด โดยจะพบกับไคเลวินสัน แมทธิวเซล และมาร์คเซลบี้ กัปตันอาลีต้องเอาชนะในส่วนที่เหลือเพื่อความอยู่รอด อันดับหก แกรี่วินสัน หนึ่งคะแนนคงเหลือสามนัด โดยจะพบกับแมทธิวเซล ไรอันเดย์ และไคเลวินสัน โชเฟอร์แท็กซี่ต้องใส่เกียร์เดินหน้า เก็บแต้ม เก็บเฟรมให้ได้เยอะที่สุด โอกาสยังมี อันดับเจ็ด ไรอันเดย์ ยังไม่มีคะแนน คงเหลือสองนัด โดยจะพบกับคริสเวกิน และไคเลวินสัน ไรอันเดย์ มีโอกาสตกรอบสูง เพราะเสียเฟรมไปเยอะ และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แต้ม อาลีคาร์เตอร์ ในนัดที่เอาชนะไรอันเดย์ สามต่อศูนย์ เฟรม รอบแบ่งกลุ่ม สอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ